รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถ Honda Civic Dimension นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สี่ ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี vtec นะคะ รถรุ่นนี้ทรงสวยดูดีน่ารัก น่าขับ น่าใช้มากๆค่ะ วัยรุ่นก็น่าจะถูกใจนะคะรุ่นนี้ หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ค่าตัวของน้องคันนี้นะคะ รถไม่เคยติดแก๊สค่ะ เชื้อเพลิงน้ำมันล้วนนะคะ รถพร้อมใช้ได้เลยค่ะ ขับขี่ได้สบายภายในก็สวยเบาะหนังสีเบจทุกท่านกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เบรกมือใช้งานได้ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี vtec นะคะ ขับดีประหยัดทนทานมาพร้อมตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะคะ รถขับดีมากๆค่ะ ใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ แอร์เย็นเกียร์ดี ช่วงล่างดี เพลงเพราะ ภายในกว้างและสะอาด เบาะหนังก็สภาพดีมากเลยนะคะ รถมีเล่มเอกสารครบค่ะ ภาษีพรบปี หกแปด ล้ออะไหล่ก็ยังอยู่นะคะ รถอยู่สามโคกปทุมธานีค่ะ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจโทรคุยรายนัดดูตัวรถด้วยตนเองติดต่อนัดหมายล่วงหน้าได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย สวัสดีค่ะ